สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกับผมนะครับ CYC Channel และวันนี้เราจะมาเล่นเกม Plant vs Zombie 2 กันอีกแล้วนะครับ มาดูกันว่าด่านนี้วันนี้เราจะเจออะไรกันบ้างนะครับ นี่ Adventure ไปเลย เราจะเล่นด่าน Exit อียิปต์สักอย่างหนึ่ง ด่านที่ 4 ขอข้ามภาษาอังกฤษนะครับ <laughs> อ่านไม่ออกจริงๆ Power Snow พลังน้ำแข็ง กดตรงนี้ กดแช่ โหคอหลุด เย็นเกิน Power Toast ขีดแล้วตายเหรอ นิ้วนนทกปะเนี่ย ฟึบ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 โอ้นิ้วนนทก Power Zap พลังสายฟ้าเงิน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  เงิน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  น้ำแข็งก่อนน้ำแข็งคือ โอ้มาเยอะเลยเข้าสายฟ้าดีกว่า สายฟ้า ไม่ตายเหรอน้ำแข็งหน่อย ไม่ตายอีกแล้ว นี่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  ตัวหนึ่ง โอเค อะไรอะ รถน้ำแข็งเหรอ This is a น้องไอ้เต้า Freezing Zombie น่าจะเป็นตัว Stun Zombie ด่านที่ 5 แล้ว ไม่อ่าน เซลอะไรอะ โอ้โห มีไอเพจฟรีด้วย แล้วก็ซื้อ โอ้ได้ตัวบูมแมลงโอ้ยอัพเวลได้ด้วย โอเค ตึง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  ไม่อ่านอะ แล้วมันเจอกันด่านที่ 5 มีอะไร เด็ดๆดวงๆบ้างเอ่ย โอ้ซอมบี้กำแพง ยิงยิงด้วย ทานตะวันตัวนี้ เฮ้ย ตัวใหม่น้ำแข็ง โล่ บูมแมลง ปืนด้วยก็ได้ ตัวปืน ไม่อ่าน เริ่มเลยทานตะวันนี่ไง
The zombies are coming.
The zombie has coming ว้าว เจ็บคอแทน นี่กระลำ ปิ้ว แปะ นี่เอาทานตะวันมาหน่อยเฮ้ยพ่อมด น้ำแข็งพ่อมด นี่ไง อย่า แม่ใช้เวท หยุดการไร้เวทนบัดนี้ โห ตัวใส่กระป๋องนี่มันคือโล่ใช่ไหม นี่ไง โล่ต้องเจอตัวนี้ ป๊อกป๊อกป๊อก โอ้เราเป็นไก่เลยป๊อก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  แปะแปะแปะ มันถึกมากเลยอะ ทำไมมันถึกอย่างนั้นนะ นี่เนี่ย โอ้ ไม่ตายเลย เฮ้ยเอาว่ะ กระป๋องเริ่มบุบแล้ว นั่นเจ็บแล้วใช่ไหมอะ อีกสักรอบแล้วกัน นี่ไง นี่ ยิงปุ๊บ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  ใช้บูมแมลงไหมตัวนี้จะได้โดนหลายๆตัว เฮ้ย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  โอ้ตกใจหมด อะไรกันครับเนี่ย ตั้งไว้ก่อนเลย ซอมบี้หัวกรวยอีกแล้ว นี่ โหมาเลยจัดเต็มมาบอกเลย พิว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  ตัวนี้ นี่ บูมแมลงคุง ตัวนั้นเดินเหมือนถึกมากเลยอะ นี่หัวกลวยต้องโดนแช่แข็ง เริ่มเยอะเริ่มเยอะเหมือนกัน นี่ขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อย ตังค์รัวๆเลย เอานี่ออกดีกว่า เดี๋ยวตังค์อันนั้นไม่ได้ โอ้ยโอ้ยอะไรมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันแข็ง นี่ไปเลยบูมแมลง อันติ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  อ้าว ฮ่าเอาดวงอาทิตย์ไปทำไมเอาคืนมา โอเคเอาคืนมาแล้ว หัวกระป๋องอีกแล้วหัวกระป๋องถึกมาก หัวกระป๋องถึกมากนี่ไง เอาไปกินวอลนัท น้ำแข็งน้ำแข็งโดนไหม เรียบร้อย แข็งแข็งเลย เย่ ยังไม่ตายเหรอ โอเคตายละ อะไรเอ่ย This is a พินัยกรรมหรือเปล่า มันคือ ไม่รู้ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ซอมบี้ ซอมบี้อียิปต์ อะไรอะ Mr. Boss Guy want to อะไร บอสเหรอ โห มียักษ์ด้วย ไว้แถวไหนอะ
The zombies
เฮ้ยมันมาแถวสอง
are coming.
ปิ้ว ปิ้ว รอก่อนรอก่อน น่าจะไหวแหละตัวเดียว ไปสองตัวเริ่มไม่ไหวแล้วแหละ ไปช่วยเลย ตั้งไว้ก่อนแล้วกัน มาแล้ว แอบถึกเหมือนกันนั่นน่ะ อยู่นิ่งก่อน โดน แข็งอีกแล้ว ระเบิด กับดัก ตั้งไว้ โอ้ยมาแล้ว มันโดนระเบิดทีเดียวจะตายไหมอะ ลองดูก็ได้ น่าจะตายมั้งเป็นถึงระเบิดเลยอะ ตุ่ม เหมือนตุ่นเหมือนกันนะ ไอ้เต้าเต็มไปหมดเลย สบายสบายแน่นอนเลยเกมนี้ โอ้หยุดกี่ตัวน่ะสองตัวเลยเหรอ เฮ้ยตัวที่เป็นกำแพงอยู่สองตัวเลย ไอ้เต้าตัวน้ำแข็ง โอ้ยหัวกล้วยหัวกล้วยสตันหัวกล้วยไว้ เกาะเยอะแยะไปหมดเลยใส่ไว้ก่อน ใส่เกาะไว้ก่อนใส่เกาะไว้ก่อน มีข้างบน ทำไมอะ ข้างบนไหวไหมนะ ต้องไหวสิ มุมแรงต้องไหวนะ มีมาช่วยแล้วมุมแรงไหวปะ ไหวเกาะหลุดแล้ว เจ็บมากเจ็บมากเกาะหลุดแล้วเจ็บมาก หัวแตกไปเลย เฮ้ยเกราะเกราะ นี่ไงโอ้โหสี่ตัว เอาแล้ว อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งแค่อีกรอบหนึ่ง สวยไม่ต้องเดินบอกเลยว่าไม่ต้องเดิน นี่ นี่กำแพง กำแพงวอลนัท อุ้ยตัวนี้ ซอมบี้หัวกระป๋อง นี่ วางระเบิดไว้เลย นี่ จัดหนักจัดเต็มทุกตัว ยังไงเอ่ยเอ้ยหัวกระป๋องหัวกระป๋อง นี่หัวกระป๋องไม่ต้องเดิน เอาแล้วอุ้ยอันติเต็มเลย เต็มเลย ปิ้ว ปัง อุ้ยอีกสักครู่ก็ได้อันติมาอีกละ ปิ้ว ปังหัวอันติมาอีกแล้วเหรอ ปิ้ว อันติมาอีกแล้ว เดี๋ยวน้ำแข็งก่อนน้ำแข็งก่อน อันติมาอีกแล้ว ปิ้ว ปัง ผมไม่ขยับ ไม่ต้องเดินเลยนี่ไง อีกอันนึงไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน ไม่ต้องเดิน พายุทรายหมุนเข้ามาเหรอ นี่น้ำแข็ง นี่น้ำแข็งไปเลย น้ำแข็งไปเลยซอมบี้หัวกรวย นี่ไง ว้าไม่ทำไมไม่ให้โดนเลย <laughs> ขอโทษที นี่ไง โบ๊ะอุ้ยหัวหลุดเฮ้ยอันติเหลืออันติเหลือ นี่ไง อะไรอะ ตายรัวๆตายรัวๆนี่ตัวกำแพงตัวกำแพง นี่ไง โกงแล้วเนี่ย น้ำแข็งก็แอบโกงกันนะเนี่ย มันติเต็มอีกแล้ว อันติโอ้ยยักษ์ยักษ์อันติรัวๆเลย ยักษ์มายักษ์มา ตัวนี้ดีกว่าอันติมันน่าจะแรงกว่าหรือเปล่า นี่ไงโอ้สตันได้ด้วย โอ้ตัวเล็กไม่ธรรมดาเลย โอ้ไม่ต้องเดินอ่ะ นี่อันติทีนึง เหลือ โอ้ถึกมากไม่ตาย อันติไป2 อันแล้วนะ น้ำแข็ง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  นี่ไง โอ้โยนลูกออกมาเหรอ พ่อ โยนลูกทำไมล่ะเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยหัวหลุดไปแล้ว โอ้โห โยนลูกเลยทีเดียวเชียว อะไรอ่ะ กุญแจไพเรตหรือเปล่าเนี่ย ไพเรตจริงด้วย โจรสลัดอย่างนั้นเหรอ อะไรอ่ะ อ๋อมี quest รายวันด้วย ไหนมีอะไรเอ่ย อะไรคือกุญแจ pirate วะ Pirate Sea อ๋อทะเลแจ้งเตือนอะไรอะเห็นแจ้งเตือนไม่ได้ อ๋อ up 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 เลย up เลย level up ชึบ งั้นวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพรุ่งนี้เราจะมาเล่นในด่าน Pirate Sea ขอบคุณที่รับชมครับ